ไม่เห็นเปลี่ยนสีเลย มันดึงๆอ่ะ
พิกซาเฮา
สวัสดีเช้าวันที่ 3 ของทริปนะคะ ก็เปิด day ด้วยของกินนะคะ โอชังฮีคือวันนี้แบบเราออกสายมาก เพราะแบบเมื่อคืนก็กลับดึกไปเดินโตเตแถวหน้าเบใช่ไหมนี่มัน 10:30แล้วเบียร์ก็เลยเดินออกไปซื้อโอชังฮีนะคะ แถวที่พักก็คือตรงไชน่าทาวน์แหละมีสาขาอยู่นะคะเดี๋ยวมาลองชิมทีละอัน อันนี้เป็น fillet ปลานะคะ เขาทอดดีมากเลยอะทอดแบบไม่มีความอมน้ำมันเลยที่เบียร์ดูนะ
อื้อหือเสียง
กรอบแล้วแบบเนื้อปลาเขาแน่นอะ แน่นเหมือนเนื้อไก่เลยอะ
นั่นเหมือนคนกินน่ะ
อร่อยอร่อยแล้วก็เขามีน้ำจิ้มให้อะแต่เบียร์ลืมอีกแล้ว ลืมเอาน้ำจิ้มมาไม่เป็นไรกินอย่างนี้ได้ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะคะ ราคามันจะอันละประมาณ 1.5 1.6 แล้วแต่ว่าอันไหนเป็นอะไร เป็นไส้ผักผักไม่มีวุ้นเส้นอร่อย ถ้าได้น้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยนะ ดีเลยอ่ะอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่า ไส้ผัก อร่อย คือเขาทอดดีอ่ะทอดแล้วมันไม่อมน้ำมันกินแล้วมันก็แบบไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำมันด้วยนะโอชังฮีเนี่ยมีสาขาแบบทั่วไปนะคะ มีหลายสาขาแล้วก็ทุกครั้งที่เบียร์มาต้องได้กินนะ อย่างน้อยแบบ 5-6 ไม้ก็ยังดีนะคะอันสุดท้าย อันนี้ชอบมากเลยซื้อซ้ำเพราะวันก่อนก็กินแล้วเนาะไอ้หนวดปลาหมึก มันคล้ายๆอารมณ์แบบกลิ่นมันคล้ายๆแบบปลาหมึกแดดเดียวแล้วก็ไปชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ย ของโปรดได้กินต่อนะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ โอเคก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินออกมาหน้าที่พักปุ๊บเดินมานิดนึงไม่เกิน100 เมตรนะคะเบียร์ก็จะมีรถป้ายรถเมล์นะ เปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถเมล์ไปเซนโตซากันนะคะ คือเดี๋ยวเราจะต้องนั่งไปลงที่หน้าห้างวีโวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปที่เซนโตซาอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เราจะนั่งไปที่สาย161ก็ได้ หรือ166ก็ได้นะคะ ประมาณ20 นาทีเองนะไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถกัน ระหว่างรอรถนะคะ ก็มารีวิวแอปกันหน่อยนะ ก็คือชื่อแอป SG Next Bus นะคะ ก็คือประมาณว่าไอ้บัสคันต่อไปจะมาเมื่อไหร่นะ ก็กดดูมันจะแบบขึ้นมาอัตโนมัติให้เลยว่าป้ายที่เราอยู่อ่ะ มีสายอะไรผ่านบ้างอย่างนี้ 61 166 197 นะคะ เขาก็จะบอกว่าอีกกี่นาทีถึงจะมาเนี่ยอย่างเงี้ย661 ที่เบียร์จะนั่งเนี่ย11 นาที 166 ก็อีก11 นาที ส่วนเมื่อกี้เพิ่งผ่านไปก็คือ 197 ใช่ไหมคะ แบบมาแล้วมันก็จะขึ้น arrival อะไรอย่างเงี้ยเราก็รอ รอบถัดไปถ้าเรามาช้านะโอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เซนโตซาแล้วนะคะ วันนี้ที่เรามาคือเราจะมาเที่ยวที่ซีอควาเรียมนะ ก็ถือว่าเป็นอควาเรียมที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ก็เขาบอกว่ามีปลากว่า 800 ชนิด แล้วก็ประมาณ 100,000 ตัวเลยนะคะ แล้วก็มีแบบปลาแบบที่อยู่ในแท้งใหญ่ๆอ่ะเบียร์กับพี่หมีเคยมาน่าจะครั้งสองครั้งอ่ะแล้วก็แบบมาทีไรก็จะชอบอยากมาดูที่นี่นะคะ ก็คือเบียร์ซื้อบัตรมาแล้วนะคะ จากที่เมืองไทยนะ บัตรก็หน้าตาประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยไป ก็พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอแท้งแต่นี้ยังไม่ใช่แท้งใหญ่สุดนะเขาบอกว่าแท้งใหญ่อะมีทั้งหมด5แท้งแต่ว่ามันมีอีกแท้งหนึ่งที่แบบมันใหญ่เป็นพาโนรามาเลยนะ ก็เดี๋ยวเดินตามรูทเขาไปดูตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลาไป โอเคก็ตอนนี้มาถึงตรงตู้ใหญ่แล้วนะ คือแบบใหญ่พาโนรามามากนะคะ เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาก็มีปลาแบบสายพันธุ์สวยๆ แล้วก็มีสีสวยๆนะ เมื่อกี้ได้เห็นมีสีเหมือนสีบานเย็นเลยอะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยที่เป็นแท้งใหญ่อะก็จะมีเป็นน้ำแล้วก็อาหารกรุบกริบขายนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีเป็นร้านอาหารที่แบบว่าเขาแบบทานอาหารไปแล้วก็สามารถดูปลาตู้ใหญ่นี้ไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูในเว็บของเขาก็ได้นะเดี๋ยวตอนนี้เบียร์กับพี่หมีขอไปดื่มด่ำกับบรรยากาศตู้ปลาใหญ่กันก่อนนะคะ
Summer days, they grow shorter with every hour, every minute of every day.
Couldn't sleep even if I wanted to. Need to cherish every moment left with you. The leaves change their color, and fall is closing in. Will break my heart yet once again. Wish I could slow down.
ก็เดินมาถึงตรงใกล้ทางออกแล้วนะคะ เขาก็มีของดักเรานะคะ เป็น souvenir น่ารักน่ารักนะ อันนี้ปลาฉลาม 45 เหรียญนะคะ พาน้องกลับบ้านด้วย แล้วก็มีอุ้ยอันเนี้ย น้องโลมา น้องโลมาเท่าไหร่ 20 เหรียญ น่ารัก 20 เหรียญก็ 400 กว่าบาท ตอนนี้ปลาฉลาม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 50 เหรียญ ตัวขนาดนี้ โอ้ อันนี้วานเนาะ วานไปซื้อของให้หน่อย <laughs> อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ 35 เหรียญน่ารักเขาก็มีเป็นเสื้อเด็กอ่ะ เสื้อเด็กก็น่ารักนะ เสื้อเด็กเท่าไหร่ มีลูกหลานซื้อฝากได้ อ๋อ ตัวละ 28 เหรียญ เป็น organic cotton ด้วยนะ แบบไม่ระคายเคืองด้วยอะไรเงี้ย ของเด็กๆใส่ได้ แล้วก็มีเป็น hood hood นี้ก็น่ารัก อันนี้ 60 เหรียญนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นพวกพวงกุญแจ พวงกุญแจก็จะเป็นแบบลายพวกแบบม้าน้ำปลาโลมา นี่โลมา 15 เหรียญ สวยดีมีหลายสี นี่สีชมพู เพชรเพชรนะ ใครชอบเพชรเพชรเนี่ยเต่าอ่ะ เต่าสวยอ่ะ เต่าขาดุกดิกกับหัวดุกดิกได้ด้วย 15 เหรียญเหมือนกัน น่ารักก็ซื้อไว้เป็นที่ระทึกกันได้นะ เสียดายเขาน่าจะทำกาชาปองเหมือนที่ญี่ปุ่นเนาะ รับรองโดนแน่นอน ก็อันนี้จะเป็นแบบปั๊มเหรียญที่ระลึกอะไปหลาย ๆ ที่ก็จะมีนะ มัน2เหรียญใช้แบงก์ก็ได้ หยอดเข้าไปก็หมุนๆแล้วก็ได้เป็นรูป เบียร์ไม่แน่ใจ อ๋อ กดเลือกได้ว่าจะเอารูปไหน อันนี้เป็นฉลามหัวค้อน อันนี้เป็นปลากระเบน อันนี้น้องโลมา อันนี้น้องแมงกะพรุนนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจก็มากดได้ นี่ก็ถึงทางออกแล้ว อุโมงค์สุดท้ายแล้ว ก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้าชม Sea Aquarium เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเนอะแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะแบบดูตรงจุดไหนแบบใช้เวลานานแค่ไหนนะ แต่ว่าเบียร์กับพี่หมีอ่ะไปอยู่ตรงที่เป็นแท้งใหญ่อ่ะค่อนข้างนานเลยนะ แล้วก็ที่นี่ปลาเยอะมากๆ แล้วก็พวกแท้งใหญ่ๆอ่ะมีหลายแท้งนะคะ โดยเฉพาะไอ้ตรงพาโนรามาประทับใจมากเลยนะคะ แล้วก็เขามีระบบการจัดการดีนะ เพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยที่เบียร์มาที่เบียร์ใส่แมสใช่ไหมก็เป็นช่วงที่ไวรัสโคโรนากำลังระบาดนะคะ ก็ก่อนเข้าไปด้านในอ่ะเขาก็จะมีสแกนด้วยว่าแบบอุณหภูมิร่างกายเราแบบมีไข้ไหมอะไรไหมแล้วก็มีเป็นเจลล้างมือแทบจะแบบทุกจุดเลยนะคะ ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็คุ้มค่าบัตรเลย ถ้าใครมาเที่ยวสิงคโปร์นะเบียร์ก็แนะนำนะ Sea Aquarium ที่เนี่ยเบียร์ว่าโอเคเลยแบบเบียร์เคยไปที่ไคยูคังอ่ะเบียร์ว่าแบบสูสีกันอ่ะสองที่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เบียร์ก็จะข้ามกลับไปที่ฝั่ง vivo City แล้วก็จะทานข้าวมื้อกลางวันกันนะคะ แต่นี่ก็คือจะบ่าย2แล้วนะบ่ายครึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะไป
So we can dance through the night.
Keep it tight, you're my melody. No, we don't need to think twice. It's alright, you're my melody.
มื้อกลางวันของเรานะคะที่ Food Republic นะก็ตรงเนี้ยก็คือพอนั่งโมโนเรลมาปุ๊บเดินออกมาจากโมโนเรลก็จะเจอเลยนะคะจะอยู่ชั้นบนสุดของห้าง vivo นะคะก็เบียร์เคยมาทานที่นี่ครั้งสองครั้งเนาะ อาหารราคาจะสูงหน่อยก็คือแบบอาจจะแบบ8เหรียญ10เหรียญ11เหรียญอะไรเงี้ยคือเริ่มต้นนะแต่ว่าเขาให้มาจานใหญ่มากอย่างอันเนี้ยจานแรกเลยละกันเป็นข้าวหน้าเป็ดย่างกับไก่ย่างนะคะเนี่ยจานไซส์กลาง 8.3 เหรียญนะก็ยังแบบจานใหญ่มากอะไม่รู้จะกินหมดปะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูเลย อร่อยแล้วก็ต่อมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะอันนี้คือเดินผ่านร้านแล้วหอมมากอ่ะเป็นแบบรวมมิตร น้ำซุปคือเนื้ออันนี้ 8.8 เหรียญนะแล้วก็มีเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะคะอันนี้เป็นเครื่องในอ่ะเบียร์ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่แบบเบียร์เคยกินแล้วก็อร่อยดีนะ โอเคเดี๋ยวลองชิมเนื้อเปื่อยดีกว่า นุ่มมากอ่ะอร่อยเดี๋ยวลองชิมข้างในดีว่าคาวว่า จิ้ม เขาบอกเป็นซอสเผ็ดอ่ะลอง ดีไม่มีเหม็นไม่เหม็นไม่มีกลิ่นน้ำจิ้มอันเนี้ยมันจะแบบเปรี้ยวๆเผ็ดนิดๆกลิ่นมันเหมือนมะขามอ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะไม่รู้ว่าคือเขาทำจากซอสพริกอะไรนะต่อมาของพี่หมีพี่หมีกินเหมือนข้าวราดแกงอีกแล้ว พี่หมีบอกว่าไม่คิดว่าเขาจะตักให้เยอะขนาดนี้จานนี้
เยอะมาก
11 เหรียญ อันนี้อะไรนะ3 ชั้นเนาะ
ใช้หมูหวาน
3 ชั้นคล้ายๆหมูหวาน อร่อยหนังหนึบมากอ่ะมันคล้ายๆเหมือนแบบมีความซีอิ๊วหน่อยๆอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดไข่เนาะ อร่อยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
คอหมู
คอหมูย่าง
อืม
หอม นุ่มนุ่มละลายเลยอ่ะตัวมันอ่ะ นะโอเคต่อมาอันนี้คือโรจักที่เมื่อวานเบียร์บ่นๆว่าเบียร์หาไม่ได้ที่ตรง food court ตรงหน้ามารีนาเบย์นะคะอันนี้จะเป็น traditional โรจักนะคะก็จะมีเป็นแตงกวาแล้วก็มีมันแก้วป่ะพี่หมี
มันแก้ว
มีมันแก้ว อันนี้เหมือนสับปะรดเลย
อืม
อ๋อมีสับปะรดด้วยแล้วก็มีมันแก้วแล้วก็
ปลาท่องโก
ปาท่องโก๋มันจะเป็นน้ำราดๆแล้วก็มีถั่วโรยนะแล้วก็อันนี้มีถั่วงอกด้วยเดี๋ยวเบียร์ลองชิมสับปะรดละกัน อร่อยอ่ะ
มึงสั่งให้เขาใส่เผ็ดมาหน่อย
ใส่เผ็ด อ๋อพี่หมีสั่งให้เขาใส่เผ็ดมาหน่อยมันจะเป็นน้ำแบบราดหวานๆแต่ไม่หวานมากอะแล้วก็มีถั่วโรยอารมณ์มันเหมือนกินเต้าหู้ทอดอะเต้าหู้ทอดบ้านเราเราก็แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำเชื่อมหวานๆใช่ป่ะแล้วก็ถั่วโรยๆอะไรเงี้ยมีความใกล้เคียงกันนะแต่นี้ก็แปลกดีมันมีทั้งแบบผักผลไม้แล้วก็เป็นแบบปาท่องโก๋ที่เป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้เท่าไหร่นะพี่หมี5 เหรียญ5 เหรียญ
จานเล็กสุด
จานเล็กสุดก็มื้อนี้ก็ประมาณเกือบๆ30 เหรียญนะก็โอเคได้กินหลากหลายแล้วก็อาหารจานใหญ่มาก ก็ถ้าใครมานะคะแนะนำว่าให้สั่งจานเล็กก่อนนะเพราะจานเขาใหญ่จริงๆถ้าเป็นจานใหญ่คือแบบเบิ่มอ่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะเอาแรงก่อน ก็ตอนนี้นะคะจาก Vivo City นะเดี๋ยวเราจะไปที่ Garden by the Bay นะก็คือเดี๋ยวนั่งสายสีม่วงไปสลับสายสีน้ำเงินที่ไชน่าทาวน์นะคะแล้วก็นั่งต่อไปที่เบย์ฟรอนต์เนาะแต่ทีนี้ว่าเนี่ยเมื่อกี้เบียร์กับพี่หมีซื้อของมาเยอะเหมือนกันเบียร์ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะยังไงก็ต้องไปเปลี่ยนรถที่ไชน่าทาวน์อยู่แล้วก็เลยเดี๋ยวจะแวะเข้าที่พักเพื่อไปเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะไป โอเคก็หลังจากที่เมื่อกี้เราแวบเข้าที่พักเพื่อไปเก็บของนะคะแอบอาบน้ำด้วย <laughs> ร้อนมากนะก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Garden by the Bay นะคะเราจะไปดูน้องไข่ไฟแวบๆกันนะคะมันเป็นงานอีเวนต์น่ะมีตั้งแต่15 ธันวาจนถึง15 มีนา 2020 นะโอเคก็นั่งมาอีก3ป้ายเองไปลงเบย์ฟรอนต์นะแล้วก็ออกทางออก A แล้วก็เดิน950 เมตรนะคะโอเคไป ก็ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีเบย์ฟรอนต์แล้วนะคะก็เดี๋ยวเดินอีก 950 เมตรนะคะก็คือออกเบย์ฟรอนต์แล้วก็เดินมาทางออก B นะคะก็จะมีป้ายบอกไป Garden by the Bay ไป Marina Bay Sands นะโอเคเราก็เดินตามป้าย Garden by the Bay โอเคปะ เดินยาวๆเว้ย ได้ตั๋วมาแล้วนะคะคนละ10 เหรียญนะก็คือดูใน indoor ได้ด้วยเขาบอกว่าเป็นทีมงานทีมเดียวกับที่สร้าง teamLab นะคะแล้วก็แต่ว่าตรงที่เบียร์บอกว่าเป็นน้องไข่ไฟแวบๆอะค่ะอันนั้นก็คือเป็นโซนด้านนอกเป็น outdoor อันนั้นคือดูฟรีได้เลยนะคะไม่ต้องเสียค่าเข้าไปเดี๋ยวไปดูสวยๆงามๆกัน
แล้วก็วิดีโอโอเค ทางนู้นไม่ใช่เหรอ ไปไหน
โอ้ เป็นอย่างนี้ น้องเสือ ตกใจ ถ่ายรูปได้เปล่าวะ อ้าวเสือไปแล้วอ่ะ ไปไหนไปด้วย เหมือนจะเข้เลยอ่ะ ก็เข้ามาห้องแรกนะคะก็จะเป็นธีมแบบเป็นดอกไม้แล้วก็มีเป็นรูปตัวสัตว์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี ตัวสัตว์อะไรบ้างนะไป
So you can actually touch the animals on the wall. They're quite interactive and they make some noise.
ไม่ร้องอ่ะ ก็พวกน้องๆนะคะพอเราแตะที่ตัวเขาอะเขาก็จะร้องด้วยแล้วก็พอเดินไปเรื่อยๆอะดอกไม้ก็ค่อยๆแบบร่วงหล่นจากตัวเขาไปอะไรเงี้ยพอตอนหลังก็จะเหมือนแบบสลายไปเนอะเป็นแบบดอกไม้ฟุ้งๆอะสวย นี่ไงคือหลายๆตัวเขาแบบแตกพร้อมกันอะแล้วแบบดอกไม้ฟุ้งแบบเนี้ยคือสวยมากเลยอะ หันมามองท้ายไหม นกร้อง อันนี้คือตัวแตกแล้วนะคะแต่ว่าพอสักพักเหมือนแบบเขาก็จะรวมตัวเพื่อเกิดใหม่อีกทีหนึ่งนะ เอ๊ะ อ๋อเสือตัวอยู่ตัวนู้น อ๋อนี่แพะแพะหรือแกะนี่แหละ อันนี้คือดอกไม้แบบแตกออกมาจากตัวสัตว์นะ นกอุ้ยอันนี้อะไรอะชะมดเหรอ สวยอะ ก็เมื่อกี้เข้าไปดูแบบสวยๆงามๆมาแล้วนะคะคือสวยมากเขาอันนี้จะเป็นทีมสร้างทีมเดียวกับ teamLab นะคะแล้วก็จากที่เข้าไปดูอ่ะก็คือตัว จะเป็นตัวสัตว์ที่เหมือนแบบเป็นดอกไม้อ่ะเป็นดอกไม้นะคะแล้วพอเราไปแตะที่ตัวเขาเขาก็จะแบบมีเสียงร้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะมีเหมือนกลีบดอกไม้อ่ะหลุดออกมาแล้วก็พอสักพักอ่ะเขาก็จะเริ่มแตกสลายพอแตกสลายปุ๊บสักแป๊บหนึ่งอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบรวมตัวขึ้นมาเกิดเป็นตัวตัวใหม่นะสวยดีนะคะก็เบียร์ว่า10เหรียญก็สมเหตุสมผลนะกับราคาเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีแบบเยอะมากอะไรเงี้ยเหมือนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่แบบเบียร์ว่าก็สวยดีแล้วก็เขามีแค่เป็นอีเวนต์สั้นๆนะคะประมาณ3เดือนนะก็โอเคเดี๋ยวเบียร์จะไปรอดูน้องไข่ไฟแวบๆนะคะเดี๋ยวต้องรอให้ฟ้ามืดก่อนเพราะว่าตรงนั้นเขาต้องแบบมืดๆเลยเขาถึงจะสวยเพราะจะมีไฟนะไป ระหว่างรอน้องไข่ไฟแวบๆ คือยังไม่มืดไง ก็เลยหิว แล้วก็ตรงเนี้ยมีเป็นเหมือนแบบคาเฟ่เล็กๆนะคะ อันนี้เบียร์ก็เลยสั่งฮอทดอกมากับพี่หมีคนละอัน แล้วก็มีน้ำนะ ราคาก็ 2.9 เองนะ ก็แบบกินรองท้องไปก่อน พอกินได้ อร่อยอยู่นะ ขนมปังแบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ฮอทดอกแบบร้อนๆ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ ลงมาน่าสวยกว่า
ไม่เห็นเปลี่ยนสีเลย มันดึงดึงอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เวลามาดูโชว์น้องไข่ไฟแวบๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอปิด day ไปกับภาพสวยๆข้างหลังนี้นะคะ กับน้องไข่หลากหลายสีนะ ฝาก ดูสรุป day ท้ายคลิป แล้วก็จะมีตัวอย่างท้ายคลิปด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ไหนว่าจบแล้วไง
ก็มาเดินเล่นคาคี นึกว่าจะไม่มาแล้ว แต่แบบเวลาเหลือก็เลยมา ก็มากินไอติม มาแล้วก็ต้องมากินนะ อร่อย
We could never fall, nobody could break us. Yeah, I thought we had it all. Take me back to when it was you and me, you and me, baby, it was you and
ใหญ่มาก
me. Uh-oh, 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 baby, it was uh-oh, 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 baby, it was. Right now, I'm looking at an old picture of you. And blue eyes that could Light up every room. Guess they still do. We used to talk all night about how we thought life was
นี่
วันนี้ก็จบ Day 3 แล้ว
สาม
นะครับ Day 3 วันนี้ก็ไปเที่ยวอยู่ไม่กี่ที่เนาะ
ใช่
2ที่หลักๆ
ใช่
ที่แรกก็คงเป็น Sea Aquarium
ซีควาเรียม
อันนี้มันเกิดจากที่เราเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเราชอบบรรยากาศที่นั่นเราก็เลยกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง
อือฮึ ใช่ กลับไปอีก
เช่นการแบ่งโซน การเดินเข้า
อืม
ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเนาะ
เหมือนจะเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้ดูครบจัดเต็มเหมือนเดิม
นิดนึง
นะคะแล้วก็สวยเหมือนเดิมแล้วแบบคือเบียร์ยังติดใจตู้ใหญ่ มากๆเบียร์ยังไม่เคยไปที่โอกินาวานะเขาก็บอกมีตู้ที่แบบใหญ่มากๆเบียร์ไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะคะแต่ว่าที่เบียร์ไปแบบว่าที่อะไรนะคายูคัง
ที่โอซาก้า
ที่โอซาก้าแล้วก็ที่เนี่ยซีอควาเรียมที่สิงคโปร์เบียร์ก็ว่าที่เนี่ยมันจะมีอันที่เป็นพาโนรามาเนอะใหญ่มากเลยอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าจริงๆสองที่เนี้ยก็คือแบบเบียร์ว่าก็สวย
ก็คือถ้าใครชอบแบบดูปลา
สวย ใช่ อืม
ก็คุ้มอยู่ ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังอ่ะ
ใช่เวลาไปดูอควาเรียมมีความรู้สึกมันเย็นมันสบายมันผ่อนคลายมันดูได้เรื่อยๆในความในเบียร์นะหมายถึงตัวเบียร์นะเบียร์ก็เลยชอบไปดูอควาเรียมนะคะแล้วก็วันนี้เรานั่งรถเมล์ไปเราเปลี่ยนวิธีเดินทางบ้าง
ใช่ เมื่อวันแรกเรานั่งรถไฟฟ้าไปที่วีโวแล้วก็เดินบอร์ดวอล์ก
ใช่ ใช่
วันนี้เราก็ไปเดินบอร์ดวอล์กแหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากนั่งรถไฟใต้ดินไปเป็นรถเมล์
ไปอืม อืม
ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเพราะหนึ่งคือที่บ้านเขารถไม่ค่อยติด
ใช่ ใช่ค่ะ
แทบจะไม่ติดแหละ ถ้าติดก็ติดตามไฟแดงนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็เราการนั่งรถเมล์มันเหมือนได้ชมเมืองเขาด้วยว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงพอนั่งรถไฟใต้ดินอ่ะมันก็โผล่เป็นจุดๆ
ใช่ อืมอืม ใช่
มันจะไม่เห็นบรรยากาศตรงนั้น แล้วก็มันมีแอป
อ่าใช่
support อยู่หลายตัวซึ่งอย่างวันนี้ตัวที่แนะนำไปในคลิปก็จะชื่อ
อืม
SG Next Bus นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ความสะดวกก็คือเราจะรู้ได้เลยว่ารถจะมาเมื่อไหร่ในสายที่เราต้องการนะ
อืม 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 ใช่สะดวก
แล้วประกอบกับ Google Map เวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้คือเดือน 2 ปี 2020 ที่เรามานะครับ
อืม
มันบอกรายละเอียดดีขึ้น
ใช่
บอกชื่อป้ายรถเมล์ชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เราเคยมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนั้นใช้รถบัสแล้วยังดูงงงว่าจะขึ้นฝั่งนี้หรืออีกฝั่งหนึ่ง
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนั้นต้องใช้ GoDare มั้งแอปของสิงคโปร์
ใช้ GoDare ถ้าบน iPhone จะเสียตังค์ มันจะมี 2 เวอร์ชัน
อืม
เวอร์ชัน Lite กับเวอร์ชันเสียตังค์
อืม
นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูแล้วกันเพื่อแบบเปลี่ยนบรรยากาศในการเดินทางจากรถไฟใต้ดินมาเป็นรถเมล์บ้างนะครับ
อืม ใช่ใช่แล้วเบลว่าถนนบ้านเขาสวยสะอาดต้นไม้เยอะแบบนั่งไปก็เพลินๆสบายตาแป๊บเดียวถึง
โอเค ต่อไปก็ช่วงเย็นเราก็ไปดูโชว์
อืม
ที่ชื่อ Future Together
อืม
ซึ่งเป็นความร่วมมือกับทาง teamLab ของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ก็จะมี2ส่วน ส่วน indoor อันนี้เสียค่าเข้าชม 10 เหรียญ
10 เหรียญ
ก็จะเป็นการแสดงแบบจะไงแสงสีไม่มีเสียง
อืม
เสียงมีเป็น ambient เบาๆ
ใช่
ก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆที่เพื่อนๆตามที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปไปแล้วนะครับ
น่ารัก อืมอืมอืมน่ารัก
น่ารักดี แล้วก็ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ไปดูได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็อีกส่วนที่เป็น
ใช่
outdoor
เอาดอดูฟรีอันนี้เป็นน้องไข่ไฟแวบๆที่เบียร์บอก
อืม อืม
คือไม่รู้เขาชื่ออะไรแต่เบียร์ก็เลยเรียกน้องไข่ไฟแวบๆเพราะว่าเขาจะมีโชว์เป็นแบบแสงสีเนาะแล้วก็จะมีแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยสลับสีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะนึงนึงนึงเออ
ใช่ ก็ถ่ายรูปสวยครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตอนคลิปปล่อยอ่ะ โชว์คงอาจจะจบไปแล้วนะครับ
ใช่เพราะนี่มันเป็นอีเวนต์ชั่วคราว
ชั่วคราวเนาะก็ลองติดตามข่าวดูนะครับ
อืม
เพราะว่าสิงคโปร์มักจะมีอีเวนต์สั้นๆ อย่างเงี้ยจัดอยู่ตลอดเป็นช่วงๆเลยแหละ
อืม ใช่
อย่างช่วงเดือน2ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นอะไรนะ เหมือนโชว์แสงจัดแสงอ่ะรอบๆมารีนาเบย์ ปีนี้เลื่อนไปเดือน 3
เป็นเดือนสามใช่
ก็เลยไม่ได้ดูนะครับอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำว่าลอง
อืม
search ดูละกัน มันจะมีเว็บไซต์ที่รวมสิงคโปร์อีเวนต์ต่างๆตลอดทั้งปีอยู่
อืมใช่
ถ้าไม่ลืม
ใช่
ถ้ายังไงเดี๋ยวจะหาเว็บนั้นมาแปะไว้ให้ท้ายคลิปละกัน เผื่อเพื่อนๆได้เข้าไปเช็คกันดูว่าแต่ละเดือนของสิงคโปร์เนี่ยมีเหตุการณ์หรือมีอีเวนต์ที่ไหนบ้าง
อ่ะ
เผื่อได้ plan ช่วงเที่ยวสิงคโปร์ให้ตรงกับช่วงนั้นๆ
ใช่
เพราะสิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่เที่ยวได้ทั้งปี
อ่า ใช่
นะครับ
ค่ะ
โอเค วันนี้ของนิวก็น่าจะประมาณนี้แหละ
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ day 3แล้ว พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วแต่วัน
กลับแล้วเป็นทริปสั้นๆของเรานะครับ
ใช่แต่วันกลับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเที่ยวจีเวล
ครับเพื่อนๆคงเห็นในตัวอย่างแล้วล่ะ
นะคะ อืม <laughs> โอเคนั้นก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีใหญ่ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย